สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง ชัชวานสไตล์เวอร์ชัน2 กันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับวิธีการนะครับดูโพสต์ใหม่ๆนะครับใน Facebook นะครับสำหรับใครนะครับที่พบเจอปัญหาเกี่ยวกับเข้า Facebook แล้วนะครับ เจอแต่โพสต์เก่าๆนะครับ ไม่เคยเจอโพสต์ใหม่ๆเลยนะครับ เวลาเพื่อนเราโพสต์อะไรมานะครับ ก็เจอแต่โพสต์เก่าๆของเพื่อนๆนะครับ วิธีการดูนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ Facebook นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ ขีดสามขีดด้านบนขวามือตรงนี้ที่เป็นรูปของเราตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปเลย หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปที่ตรงนี้นะครับคำว่าฟีดนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าฟีดแล้วก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับก็จะมีนะครับโพสต์ต่างๆเลยนะครับที่เพื่อนๆนะครับใน Facebook นะครับได้โพสต์ลงมานะครับ จะเป็นโพสต์ใหม่ๆเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีหมวดหมู่ให้เราเลยนะครับ สมมติว่ารายการโปรดก็จะมีรายการโปรดนะครับ ว่าเรานะครับจะดูนะครับ หรือว่าติดตามความเคลื่อนไหวของเพื่อนคนไหนนะครับ เราก็จะมีเพื่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ ก็จะเป็นโพสต์ใหม่ๆของเพื่อนนั่นเองนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นโพสต์ใหม่ๆของเพื่อนนะครับ9นาที10นาทีนะครับ เป็นโพสต์ใหม่ๆแล้วก็มีกลุ่มนะครับพวกกลุ่มอะไรนี้ก็จะเป็นโพสต์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็เพจนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะดูโพสต์ใหม่ๆนะครับอันไหนบ้างนะครับ หรือว่าทั้งหมดหรือว่าเพื่อนนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนใน Facebook ของเราประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มีปุ่มฟีดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีปุ่มฟีดแบบนี้ นี่นะครับ ไม่มีปุ่มฟีดแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปตรงนี้นะครับ ไปเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ ใน Facebook ของเรานะครับ ไปเลือกตรงไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะเลือกเป็นไอ้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ หลังจากที่เรากดค้างแล้ว มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้นเมนูแบบนี้ให้เราไปเลือกนะครับ ปรับแต่งแถบการนำทางของคุณนะครับ กดไปเลย แล้วก็ให้เราไปสังเกตคำว่าฟีดนะครับ ตรงนี้นะครับ ของใครนะครับ ที่ไม่ได้ขึ้นอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ให้ไปเปลี่ยนเลยนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่าอัตโนมัตินะครับ ของใครขึ้นว่าซ่อนอยู่นะครับ ก็ให้เปลี่ยนจากซ่อนเป็นอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ได้เลย เราก็สามารถเข้ามาดูฟีดต่างๆนะครับ ในโพสต์นะครับของ Facebook นะครับ โพสต์ใหม่ๆใน Facebook นั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ แค่นี้เพื่อนๆก็จะเจอกับโพสต์ใหม่ๆนะครับ ใน Facebook เก่าใน Facebook แล้วนะครับ จะไม่มีโพสต์เก่าๆมาให้เรารำคาญใจเวลาเราเลื่อนเจอแต่โพสต์เก่าๆโพสต์ที่เรากดไลค์ไปแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกตรงนี้แล้วก็จะมีจะโพสต์ใหม่ๆเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ